ข้อมูลล่าสุดตอนนี้ทางอย.ได้ออกมาโพสต์เตือนระวังยาจุดกันยุงผิดกฎหมายห้าผลิตภัณฑ์ฉลากเป็นภาษาต่างประเทศพบสารเคมีอันตรายขอเตือนผู้บริโภคอย่าซื้ออย่าใช้ยาจุดกันยุงเพราะอาจได้รับอันตรายได้และห้าผลิตภัณฑ์ยาจุดกันยุงอันตรายได้แก่ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ยาจุดกันยุงตราโกลเดอร์บรรจุกล่องกระดาษสีฟ้าฉลากภาษาจีนสีเหลือง สอง ผลิตภัณฑ์ยาจุดกันยุงชนิดขดตราหัวเสือฉลากเป็นภาษาจีนบรรจุกล่องกระดาษสีแดง สาม ยาจุดกันยุงชนิดขดตราลาวจูนปิดด้วยแผ่นกระดาษสีฟ้าสีเหลืองมีรูปเด็กบนฉลากฉลากเป็นภาษาต่างประเทศ สี่ ผลิตภัณฑ์ยาจุดกันยุงตราสิงโตบรรจุกล่องกระดาษสีฟ้าสีเหลืองฉลากเป็นภาษาต่างประเทศ ห้า ผลิตภัณฑ์ยาจุดกันยุงริกเนสบรรจุกล่องกระดาษสีน้ำเงินฉลากเป็นภาษาต่างประเทศสีเหลืองทั้งหมดนี้เป็นห้ายี่ห้อยาจุดกันยุงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศอย่าซื้อมาใช้เสี่ยงได้รับอันตรายสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมทุกท่านสามารถเข้าไปอ่านได้ที่ทาง Facebook เอฟ ดี เอ ไทยเพิ่มเติมได้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ